ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน มันกลับมาแล้วนะคะ ครั้งนี้ก็เป็นคลิปที่อัดใน สอง เดือนนะคะที่ผ่านมา เพราะว่าช่วงนี้งานเยอะมากเลย คราวนี้นะคะเปิ้ลจะพาทุกคนนะไปดูออฟฟิศใหม่นั่นเองค่ะ ก็คืออยู่แถวอุดมสุขเลย ก็ตอนนี้กำลัง renovate อยู่
ต่อเติม
อ๋อ ก็คือตอนนี้นะคะ ให้ช่างเขามาต่อเติมตึกอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนนะ ไปดูก่อนว่าเป็นแบบ before after ยังไง ก็คือเดี๋ยวจะพาไปดู office tour นั่นเองนะคะ คลิปนี้ คนนี้เป็นคนขับรถของเราเองค่ะพี่วอ ออฟฟิศนะคะ คือไม่ไกลเลยอยู่แถวอุดมสุขนั่นเองนะคะ ก็ถ้าใครอยากมาติดต่องานหรือมาซื้อของนะคะ ก็มาติดต่อได้ค่ะ ถึงแล้วค่ะ นี่นี่นะคะ ก็คือจะเป็นออฟฟิศของเรามันเรียกว่าอะไรนะพี่บอม home office
ทาวน์โฮม
ทาวน์โฮมนั่นเองค่ะ นี่เลย
เดี๋ยวโฮมออฟฟิศอะเออประมาณนั้น
ฮาเด home office คือหลังไหนอะ นี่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 หลังนี้เลยค่ะ
นี่
ตอนนี้กำลังต่อเติมอยู่ ว้านี่นะคะออฟฟิศของเราจะเป็นทาวน์โฮมแบบนี้เลย ก็คือจะมีทั้งหมดสามชั้นด้วยกัน นี่ตอนนี้เขาต่อเติมกันอยู่นะคะ คือตรงนี้ชั้นหนึ่งเลยเราจะทำเป็นออฟฟิศ ข้างล่างตรงนี้เราจะทำเป็นออฟฟิศ ก็คือมีพนักงานนั่งประมาณสิบกว่าคนตรงนี้เลย แล้วตรงนี้ตรงนี้ใช่ป่ะทุกคน ข้างหน้าตรงนี้เราก็จะทำเป็นห้องรับแขก แล้วก็จะมีติดทีวี แล้วก็นั่งประชุม meeting ตรงนี้ ส่วนข้างหลัง ข้างหลังเราจะทำเป็นครัว ก็คือจะมีตู้เย็นเอ่ยที่นั่งกินข้าวเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำเล็กๆ โอเค เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูชั้นสองต่อนะคะ ไป อันนี้คือเป็น office tour ครั้งแรกนั่นเองค่ะ นี่คือชั้นสองต่อนะคะ ก็ใส่รองเท้าขึ้นไปได้เลยเพราะว่าตอนนี้เขาต่อเติมอยู่ฝุ่นเยอะ นี่นะคะอยู่ชั้นสองแล้ว คือตรงนี้ก็จะเป็นบันไดวนขึ้นไปเลยแบบเนี้ยทุกคน มันจะเป็นวนบันไดวนอย่างนี้ใช่ปะอันนี้ก็จะเป็นห้องป้า ก็คือห้องพ่อพี่วงทำงาน ก็จะมีกระจกตรงนี้ด้วยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะปิดผ้าม่านเนาะ เดี๋ยวเราก็จะปิดผ้าตรงนี้เลย เพราะว่ากันแดดเข้า แล้วก็มาให้ ทางนี้ก็จะมีห้องน้ำอีกเหมือนกันอีกหนึ่งห้อง ชั้นสองก็มีห้องน้ำหนึ่งห้อง ชั้นหนึ่งห้องน้ำอีกหนึ่งห้องเหมือนกัน นี่เราก็มาห้องต่อมานะคะ นี่ห้องทำงานพี่วอลค่ะ ก็คือตากล้องของเราเองนั่นเองค่ะ ก็คือเป็นห้องทำงานที่พี่วอลต้องเคาะหุ้นทุกคน ก็จะเป็นห้องทำงานของพี่วอลนะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วย นี่ เดี๋ยวไปต่อกันชั้นสาม
I know you know that.
นี่นะคะถึงชั้นสามของเราชั้นสามก็คือจะแบบใหญ่สุดเลย เพราะว่ามันไม่มีห้องกั้นใดๆทั้งสิ้นเลยนะตรงเนี้ยก็คือคิดว่าห้องเนี้ยจะทำเป็นสตูดิโอการ จะเอาของมาวางแล้วก็มีพวกไฟ มีพวกฉากต่างๆอะไรเงี้ยค่ะเอาไว้แบบถ่ายรูปเวลาลูกค้าแม่แบบอยากถ่าย product หรือแบบไลฟ์สดแบบเต้น TikTok ด้วยเพราะว่าในทีมนะคะ มีสองคนค่ะเป็นดาว TikTok ซึ่งสวยแต่ก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ดังนะ เดี๋ยวจะแปะ reference ให้ดูค่ะว่าดังขนาดไหนนี่นะคะก็จะมีอาบน้ำด้วยก็ นี่ค่ะจะเป็นชั้นสตูดิโอของเรา เอาไว้ถ่ายงาน แล้วก็จะมีระเบียงด้วย นี่ ออฟฟิศก็จะมีทั้งหมดสามชั้นด้วยกันค่ะ เย้ จบแล้วนะคะกับ office tour นะก็จะเป็นคลิปแรกเลย ซึ่งอันนี้เขาต่อเติมอยู่นะก็คือยังไม่เสร็จเลยนะคะ ก็เดี๋ยวสมมติว่าถ้าต่อเติมเสร็จแล้ววางเฟอร์นิเจอร์เสร็จแล้ว เดี๋ยวเบิ้ลจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งแน่นอนค่ะ ก็ฝากทุกคนให้กำลังใจด้วยนะคะ แล้วก็ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็เสียเงินไปกับออฟฟิศค่อนข้างที่จะเยอะค่ะ แล้วก็ต่อเติมใช่ไหมคะ แล้วก็ซื้อด้วยเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครสนใจอยากจะจ้างงานนะคะ ก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะ ก็คือมีทั้งเพจดิลิโก้สองขายบาร์จำหน่ายเป็นแบบปลีกส่งนะคะ ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้เพราะว่าตอนนี้ทำหลายอย่างมากเลย แล้วก็จะมี สาม ก็คือเป็นทำเป็นแบบ digital agency ซึ่งช่วงนี้ที่เปิ้ลแบบหายไปจากแบบ Facebook Page อ่ะก็คือทำพวกเนี้ยเยอะมากเลยวันหนึ่งคือทำงานตั้งแต่แบบ สิบโมงอ่ะถึงตีสองทุกวันเลยนะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ